โอ้ย ยากเว้ยถ่ายคลิปนี่ กูสิมาตั้งกล้องอีก ต้องมาท่องบทอีก คลิปยาวเฮ็ดยากตั่วล่ะเนาะ ล็อกอยู่บ่ล่ะนี่ อ๋อ เออ ตำแหน่งนี่ล่ะ โอ้ย อยู่ไสล่ะบท อ๋อ ตาก็บ่เห็นหุ่งอีก ไสล่ะ อ๋อ คนที่ฟังความเมีย บ่แม่นย้านเมียเดะ คนที่ฟังความเมียนี่ บ่แม่นย้านเมียเดะ เขาให้เกียรติเมียคนที่เขารักต่างหาก แม่นบ่ล่ะนี่ คนที่ฟังความเมีย บ่แม่นย้านเมียเดะ เขาเป็นคนให้เกียรติเมียคนที่เขารักตั่ว บัดยามเจ็บยามไข้นี่ ก็มีแต่เมียดูแล คอยอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลา พอยามเรามีเงิน เงินเราออก เราก็ไปไว้กับเขาเบิด ให้เขาได้ดูแล เพราะเขาได้ดูแลเราแล้ว ฝากไว้กับเขาเบิดเลย บัดยามม่วน เราก็ไปผู้เดียว แต่ว่าก็รู้สึกผิดอยู่ อิโตนเขาหั้นล่ะ ยามเขาดูแลเรา
ป๊าดโถ
ฮะ
งาน อันเว้ามาเมื่อกี้นี่เว้ามาจากใจเลยบ่
จากใจอิหยังของเจ้า
ป๊าดโถมื้อนี้เจ้าคือเว้าดีแท้
อิหยังของเจ้า
เอ้าก็ได้ยินว่าอั่นเป็นห่วงเป็นห่วงเนาะ
ก็เป็นห่วงเป็นห่วงล่ะ ข้อยท่องบทอยู่นี่ ข้อยสับสนอยู่นี่
ท่องบท
ข้อยสิอัดคลิปแหม
ท่องบทอีหยัง
ท่องบทผัวเมียผัวเมียนี่ล่ะ
เอ้าข้อยว่าแม่นเจ้าอันเว้าเมื่อกี้นี่ว่าแม่นออกมาจากใจที่ข้อยอุตส่าห์ยืนฟังตั้งโดน
ข้อยซ้อมคลิปข้อยอยู่ ข้อยจำบ่ได้ ได้คลิปนี้มาเมื่อวานนี่
โอ้ยผู้หนึ่งละอุตส่าห์ดีใจหมดโอ้บ่ได้แท้มันซ้อมคลิป
ซ้อมคลิปแหม มันคลิปยาวเดะนี่ มันถ่ายยากอยู่นี่ซ้อม้
โอ ยเอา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 
เว้าซ้อมอิหยังอยู่นี่
เอาสั่นซ้อมไป โอ้ผู้หนึ่งละดีใจหมดเนาะ
เอ้า
ซ้อมไปโลดสั่นเอ้ยเอาเขาดอก
คนที่ฟังความเมียนี่บ่แม่นย้านเมียเดะ เขาให้เกียรติเมียคนที่เขารักต่างหาก อู้ย ยาวอีหลี คือยากสคริปต์ยาวนี่ บัดยามเจ็บยามไข้เขาก็คอยดูแลดูแลเรา โอ๊ย บ่ดอกหาน้ำกินดีกว่า